สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้ยังอยู่ที่วัดจันทร์ตะวันตกอยู่นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจดีย์สระหลวง เราก็กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ พระพุทธรูปที่ท่านเห็นนี้คือหลวงพ่อทองไหลมาค่ะ หลวงพ่อทองไหลมาเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ประทับยืนสูงมากเลยค่ะ พระพุทธรูปปางนี้ตั้งอยู่กลางลานกว้างของวัด เป็นที่สะดุดตาของประชาชนที่เดินทางผ่านไปมา สวยงามมากเลยค่ะ หลังจากที่เรากราบขอพรจากองค์หลวงพ่อทองไหลมาแล้ว เราจะขึ้นไปที่พระพุทธเจดีย์สระหลวง ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และประดิษฐานพระไภสัชยคุรุไพฑูรย์พระพาตถาคต และเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิหารหลวงปู่สุ่นค่ะ ช่วงเวลาที่หญิงมอมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นเวลาที่ร้อนมากเลยค่ะ แดดกำลังร้อนเชียว แต่เราขึ้นไปเราต้องถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนะคะ การเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะที่ไหน เราจะต้องถอดรองเท้าและหมวกทุกครั้ง เพื่อนๆจะเห็นว่าบันไดสูงพอดูค่ะ ถอดรองเท้าแล้วไม่ได้ใส่ถุงเท้า เหยียบพื้นร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็ต้องทนนะคะ เพื่อว่าเราจะขึ้นไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนค่ะ เมื่อเราเดินมาถึงข้างบนแล้ว มองลงไปด้านล่างสวยงามมากเลยค่ะ หากหันหน้าเข้าไปหาพระวิหาร มองด้านซ้าย จะเห็นพระวิหารเทวาลัยขององค์พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งตรงจุดนั้นเป็นพระวิหารที่อยู่นอกกำแพงวัด ตั้งอยู่เชิงสะพานสุพรรณกัลยาฝั่งตะวันตกค่ะ ซึ่งที่พระวิหารเทวาลัยพระพิฆเนศมีรูปหล่อของไอ้ไข่อยู่ด้วยนะคะ เราได้พาเพื่อนๆไปกราบองค์พระพิฆเนศและไอ้ไข่ที่พระวิหารเทวาลัยพระพิฆเนศในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ภาพนี้เป็นภาพถ่ายจากมุมสูง สวยงามมากเลยค่ะ เราจะกลับมาที่ห้องโถงของพระวิหารนะคะ เราจะมากราบขอพร พระไภสัชยคุรุไพฑูรย์ประภาตถาคตด้วยกันนะคะ เมื่อเรากราบขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูทิวทัศน์ด้านขวาของพระวิหารกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆที่รัก หากก่อสร้างเสร็จแล้วคงจะสวยงามมากกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ หญิงมอจะไม่พลาดการกลับมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้ให้จงได้นะคะ เพราะนอกจากเราจะได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดแห่งนี้แล้ว เรายังได้มาชมความสวยสดงดงามของวัดอีกด้วยค่ะ ภาพเหล่านี้ก็คือฝาผนังของพระวิหารนะคะ สวยงามมากค่ะ เรากำลังจะเดินลงจากพระวิหารนะคะ มองไปด้านขวาจะเห็นพระวิหารเทวาลัยพระพิฆเนศ ขณะที่เดินลงนี้แดดจ้ามากค่ะ ร้อนเท้ามากๆเลยค่ะ เหลียวมองด้านซ้ายขณะที่เรากำลังเดินลงบันได ก็จะเห็นพระวิหารที่กำลังก่อสร้างสวยงามมากเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้คงจะได้รับความเพลิดเพลินไปกับหญิงมอไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปต่อไปหญิงมอจะพาเพื่อนๆไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแห่งนี้อีกที่หนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ